มา
เร็วเร็วเร็ว
ใครวะใครวะ
ทำกล่องใครอ่ะ
ปลาใหญ่ big fish ฮะ
อ่ะทำมา
ปลาใหญ่ ไอ้ปลาใหญ่ติ๊กติ๊ก
อ่ะบอกเร็ว
ท่านมาทางดีกว่า
อ่ะเร็วเร็วนะเร็วนะกำลังบอกนะ
เปิดเร็ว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 มาดึกวะ เปิดดูดิดังไหมดังไหม
อ่ะทั้งมาทางเอามาทำไมหนึ่งหรือคะ
ผมซื้อหูฉลามมาฝากแถมด้วยรังนกร้อนๆจากเยาวราชแล้วยังมี เกาลัดด้วยนะครับ
นี่รีบเข้ามาเลยค่ะมีหูฉลามเลยอ่ะ
เข้าไป
รีบปิดสิเดี๋ยวใครก็มาป้องเหรอ
ไม่ต้องห่วงนะว่าถือปืนไว้ไม่ต้องห่วงนะ
จะรับประทานกันเลยไหมครับ
อ่ะ รับประทานเลยอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมาเลย
รับประทานเลย
มีอะไรบ้างนะ
โอ้
เอาของนายกลับไปได้เลย
เอา แต่คุณน้ำผมเพิ่งมาเองนะครับ
ก็นั่นแหละเอากลับไปเดี๋ยวนี้ฉันให้นายขึ้นมาตรงนี้ก็ดีเท่าไหร่แล้ว
อ่ะท่านประธานหรือไม่ต้องกลับนะอ่ะน้ำหรือห้ามเสียมารยาท
อันนั้นเลืออย่าเสียมาอะไรอย่างนะฮะ
เตียมาม่าอย่าไปหลงเชื่อไอ้18มงกุฎคนนี้นะคะน้ำเคยบอกแล้วไงร่างกายเป็นเนี่ยเป็นคุณปลาใหญ่แต่ข้างในในวิญญาณมันคือไอเซียน
อาป๊าป๊าอามามาครับคุณน้ำเพชรคงดูหนังผีมากเกินไปนะครับ
ไอเซียน
อะไรอ่ะน้ำหรือก็เห็นอยู่ว่าเนี่ยคือทักมาทางใหญ่อะ
ถ้ามาทางใหญ่ครับยังไงก็ต้องขอช่วงแทงอานะมาช่วงที่เป็นช่วงติงตองอะ
ผมไม่ถือครับ
ฉันบอกให้กลับไปไง
นี่คุณน้ำผมแค่มีเรื่องอยากจะปรึกษา
เรื่องอะไร
เรื่องแผลน่ะ
เรื่องแผล
แผลวะใครเป็นแผลวะ แผลตรงไหน
เอาป๊าป๊ามาครับแผลหัวใจครับ
แผลหัวใจ เตี่ยคะหม่าม้าคะเดี๋ยวทานของพวกนี้ไปก่อนละกันนะคะน้ำขออนุญาตไปรักษาแผลหัวใจท่านประธาน
จัดไปจัดไป จัดไปโอ้ยปองดองปองดอง ปองดองเว้ย
อีมีคุกกิ๊กคุกกิ๊ก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บ
โอ้ย
แผลหัวใจเหรอ ถอดเสื้อ
นี่ใจเย็นๆสิเดี๋ยวได้ดูสมใจแน่
อย่ามาทำทะลึ่งกับฉัน ถอดเสื้อเดี๋ยวนี้
คุณน้ำจ้องแบบเนี้ย หน้าด้านๆอย่างผมเนี่ยยังอายเลย หันไปทางอื่นสิ
นี่ ฉันขอบอกไว้เลยนะ ว่าที่ฉันต้องทำแบบนี้ฉันห่วงร่างคุณปลาใหญ่เขาไม่ได้อยากจะดูสัดส่วนอะไรของนายสักนิดเดียว
สัดส่วนของผม สัดส่วนของผมที่ไหนกันนี่มันของไอ้ปลาใหญ่ของผมน่ะ perfect กว่าตั้งเยอะ
นายเซียน
จ้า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 ถอดก็ได้
อุ๊ย
น้ำครับ
โอ้
มันใหญ่ขึ้นตั้งเยอะเลยนะครับ โอ้ย ผมยังไม่รู้เลยว่า ตัวเองจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
นายจะเป็นอะไรก็ช่างหัวนายสิ ฉันห่วงร่างคุณไปใหญ่แค่นั้นแหละ
เฮ้ย น่าอิจฉาไอ้ปลาใหญ่จริงๆนะ
อิจฉา นี่นายรู้อะไรไหม เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเรื่องบ้าๆมันเพราะนายคนเดียว นายเป็นต้นเหตุคนเดียวรู้ตัวหรือเปล่า
เพราะผมเหรอ เพราะคุณต่างหากล่ะ
เพราะฉันเหรอเพราะฉันยังไง
ถ้าผมไม่หลงรักคุณจนเป็นบ้าเป็นหลังแบบเนี้ย และถ้าคุณไม่ดูถูกวินมอเตอร์ไซค์อย่างผม ผมก็คงไม่ถีบตัวเองขึ้นมา เพื่อเทียบเท่าคุณหรอกเห็นไหมเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่าคุณคนเดียวแหละ
โปรดฟังเสียงหัวใจ ที่มันบอกรักเธอ หัวใจฉัน